ผ่านเรื่องของน้องพลไปนะฮะมีสายของน้องเจมส์ฮะมารออยู่แต่ว่าตอนนี้น้องบาสกำลังติดต่อน้องเจมส์อยู่นะครับรอสักครู่หนึ่งเจมส์บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวทั้งหมดเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อสักประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าสวนทางภาคสองแล้วภาคหนึ่งล่ะพี่ตัน ไม่รู้ใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวไปคุยกับน้องเจมส์ดีกว่าสวัสดีครับเจมส์
สวัสดีครับผม
พี่นัทนะครับ
ครับพี่นัท
เจมส์ช่วยเสียงดังอีกนิดได้ไหมครับ
โอเคขึ้นไหมพี่นัท
โอ้นี่เฉียบเลยฮะ
อ้าวแล้วฮะ
เจมส์ตอนนี้ฟังอยู่แถวไหน
อ่ะฮะ โคราชครับพี่นัท
โคราชนะฮะเป็นคนโคราชหรือว่าไปทำงานที่นู่นหรือไปเที่ยวที่นู่น
อือฮึ อ่าผมเป็นคนโคราชเลยครับพี่นัท
เป็นคนโคราชนะแล้วก็เห็นให้ข้อมูลบอกว่าชื่อเรื่องสวนทางภาคสอง
ครับพี่ อือฮึ อืม
แล้วภาคหนึ่งเล่ากับใครไว้อะฮะ
ภาคหนึ่งผมเล่ากับพี่เก่งแต่วันนั้นพี่นัทเป็นคนสกรีนเรื่องไว้หลังไมค์ที่พี่นัทบอกเรื่องเนี้ยน่าสนใจมาก
เขาเหรอ
ใช่
เอาแล้วไงงานเข้าแล้วโอเคไม่เป็นไร
อืม เดี๋ยวเอางี้พี่นัทผมย้อนให้ไหมเพราะภาคสองมันเป็นสั้นๆเป็นเรื่องสั้นๆนะครับเดี๋ยวงาน
ฮะ ได้ แต่ก่อนแต่แต่ก่อนแต่ก่อนที่เจมส์จะย้อนเนี่ยเจมส์ช่วยเอาปากห่างออกจาก
อ่าฮะ
small talk ก่อนได้ไหม
เออเออเออโทษโทษโทษที
อันนี้อันนี้ใส่ใส่
นะฮะ
small talk ป่ะ
<laughs> ไม่ได้ใส่ครับพี่นัทเพราะว่าเมื่อกี้ผม
อ่ะเออเออเออ เสียงอย่างเงี้ยโอเคเสียงอย่างเงี้ยได้ยินชัดเจน
อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถ้าไม่เสียงไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งผมอีกทีเนาะ
ได้อ่ะไหนลองย้อนให้พี่ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
โอเค อ่า เรื่องมันเริ่มต้นที่คุณไมค์อะครับเขา จะกลับบ้านช่วงเทศกาลนะนะครับ
อืม
แล้วปรากฏว่าคือคุณไมค์อ่ะเขาบอกทางครอบครัวตอนแรกว่าเนี่ยคือไมค์ไม่ได้กลับบ้านนะเพราะว่าไมค์น่าจะมีเคลียร์งานมีอะไรเพราะตอนนั้นไมค์เขาก็เริ่มเข้ามหาลัยปีหนึ่งนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าคือทางบ้านเขาก็เลยตัดสินใจว่าเออ เดี๋ยวจะซื้อรถขึ้นไปให้ไมค์ด้วยแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าเอารถไปให้ใช้ที่กรุงเทพเนี่ยสะดวกดีซื้อมอไซค์ไปให้
ครับ
ก็จะขนใส่รถกระบะไปให้ก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์ไมค์แล้วปรากฏว่าไมค์เนี่ยดันกลับบ้านพอดีครับ
อ่า
อือฮึ ไมค์กลับมาถึงบ้านก็สักประมาณ ช่วง ค่ำๆหน่อยอะครับ
อืม
ก็ ปรากฏว่าตัวไมค์อะครับ ทางเข้าหมู่บ้านเขาก็จะเป็น แบบเวลาเขาลงรถโดยสาร หน้าทางเข้าหมู่บ้านแล้วเขาก็ต้องเดินเข้าหมู่บ้านเขาก็มาเจอ ร้านขายของชำของยายหมวยอะครับยายหมวยก็บอกว่าอ้าวพ่อแม่ขึ้นไปหาเองที่กรุงเทพนี่แล้วเนี่ยเองกลับมาพ่อแม่ไม่รู้หรอไม้ก็บอกอืมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ่า ครับ อืม
ก็สวนทางกันไม้ก็ปรากฏว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนอนบ้านพี่ที่รู้จักกันก็คือบ้านพี่ติ๊ก นะครับ
อ่าฮะ
ก็พอไม้ ไปถึงหน้าบ้านพี่ติ๊กเนี่ย กำลังจะเข้าบ้าน
ครับ
ปรากฏว่ามีเสียงมาเรียก ไม้อยู่ข้างหลังไม้ก็หันไปอ้าวนาลี ก็สวัสดีทักทายกันนะครับ
อืม อ่า
นลีก็ถามว่าไปไงมาไง ไมค์เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยกลับมาบ้านแล้วปรากฏว่าสวนทางกับพ่อแม่พอดี
ครับ
ก็เลยจะมาขอนอนบ้านพี่ติ๊ก
อืม
นาลีก็บอกบ้าเหรอไอ้ติ๊กมันตายแล้ว
อืม
จะไปนอนบ้านมันได้ไงนี่นี่มานอนกันนะนี่ใหม่เขาก็ตกใจเขาก็โอเคไปนอนที่บ้านนาลีนะครับ
ครับ
กลางคืนครับก็มีเสียงแบบตึ้งตั้งตึ้งตั้งตลอดในตัวบ้านรอบๆบ้านนะนะครับ
เออ อ้อ
นาลีเขาก็ถามไมค์อยู่ตลอดว่าไมค์มึงกลัวผีไหมมึงกลัวผีไหม
เออ
ไมค์เขาบอกเขาก็นึกในใจเออนั่นลีแกจะถามทำไมก็รู้อยู่ว่ากลัวๆกันอยู่
อืม
นะครับทีเนี้ยฮะพอเช้ามาไมค์เขาตื่นมาเขาก็ไม่เจอนะลีละนะครับปรากฏว่าเขาเดินออกไปเขาจะไปหาซื้อของกินที่ร้านเยหมวยอะครับ
ครับ
เดินไปครับพี่นัทเข้าไปในร้านเยหมวยตกใจเลย
อืม อืม
พี่ติ๊กยืนซื้อของอยู่ในร้านเยหมวย
อ้าว แล้วนลีบอกพี่ติ๊กตายแล้ว
เออ เออเออเออแล้วไม้เขาก็วิ่งผีหลอกผีหลอกวิ่งหนีแหกปากทีเนี้ยครับยายหมวยกับพี่ติ๊กเขาก็มาจับตัวไว้ว่าเป็นไรเป็นไรก็เข้ามาสอบถามก็
อืมอืม ครับ
หมายเขาก็แบบพูดว่าเนี่ยพี่ติ๊กตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
เออทีเนี้ยครับตัวนลีเองเนี่ยครับเขาตายไปแล้วเออขอโทษผมเล่าความคือหมายเขาบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยตายแล้ว
ครับ
ไม่ใช่เหรอทางยายหมวยก็บอกว่าจะบ้าเหรอไปรู้เรื่องนี้มาจากใครเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
อา
ยายหมวยกับพี่ติ๊กก็บอกว่าคนที่ตายจริงๆอ่ะคือนาลี
โอ้โฮ เออ
แล้วคนชื่อใหม่เขาก็สับสนนะครับว่าเอ้ยสรุปใครตายกันแน่วะ
ครับ
อะไรเงี้ยครับพี่
อืม
ทีเนี้ยพี่ติ๊กกับยายหมวยก็เลยพาไปที่วัดไปดูอัฐิไปดูที่ใส่กระดูกว่าเออนาลีอ่ะตาย
ครับ
อืมนี่คือภาคแรก
ภภาคแรก
อืม
ทีนี้
ภาคสอง
ภาค สอง เป็นไง?
อืมมันก็คือบ้านของนลีเนี่ยครับคือนลีแกก็ไม่มีลูกไม่มีหลานแกก็ตัวคนเดียวอะเนาะ
อ้อ
พอแกตายไปเนี่ยบ้านก็ไม่มีใครเอาไปทำอะไรเด็กๆที่เดินผ่านบ้านแกเนี่ยครับก็จะเห็นเด็กๆแบบสักห้าหกขวบเจ็ดแปดขวบเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะเขาก็ไปเล่นกันทั่วไปเขาเขาก็เจอนลีเนี่ยเดินออกมาแบบมาชวนเด็กๆเข้าบ้านเข้าไปกินขนมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ซึ่งเด็กๆเขาพอไปเจออย่างเนี้ยแล้วเด็กๆเขาบางส่วนก็เข้าไปบ้างบางส่วนก็ไม่ได้เข้าไป
เออ เออ
ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่ก็จะประมาณว่าเออเนี่ยนันลีอ่ะตายไปแล้วนะเออแล้วไปเจอมาได้ยังไงนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในส่วนของในหมู่บ้านเนี่ยครับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยที่จะลงรอยกับนลีเช่นบ้านพีติ๊กเช่นคนอื่นๆเป็นต้นเนี่ยครับส่วนที่ไม่ถูกกับนลีก็เวลาผ่านหน้าบ้านแกช่วงกลางคืนจะบอกว่า
เออ
จะมีเสียงบ้านนาลีก็แบบไม่มีคน อยู่มานานเนาะมันก็จะออก
อืม
รกๆนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็ บ้านนาลีจะมีต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านนะครับเขาเดินผ่านเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียง มาจากบนต้นมะม่วงครับเป็นเสียงแบบ
อ้อ เออ
แล้วก็มีเสียงตุ๊บลงมาหันไปปรากฏว่าเห็นนาลีแกกระโดดมาจากต้นมะม่วงเขาก็วิ่งหนีกันไป
ครับ
นะครับอือฮึแล้วก็
อืม
เหตุการณ์มันก็จะเป็นอยู่ประมาณเนี้ยครับ ก็มาถึงเหตุการณ์อีกเหตุการณ์นึงก็คือ
ครับ
มี เรียกว่าเป็นขโมยแล้วกันสองคนก็คือ
อ้อ
เขารู้แหละว่าบ้านนี้ไม่มีคนอยู่แล้วเขาก็เลยจะลองเข้าไปดูแบบว่าเออมีของมีค่ามีอะไรที่จะพอเอาไปขายเอาเป็นเงินมาซื้อ
ครับ
ง่ายๆเอามาซื้อเหล้าได้บ้างนะครับ
อืม
ก็ ไปปรากฏว่าโจรสองคนนี้เข้าไป งัดบ้านเข้าไปคือตัวบ้านอย่างที่บอกครับมันไม่มีคนอยู่มานานมันก็จะชำรุดมันก็จะเข้าได้ง่ายขึ้น
ครับ ถูก อืม
อือฮึ แล้ว ทีเนี้ยครับโจรเขาก็เข้าไปเขาก็ไปค้นเอาแบบเขาก็เจอของนู่นนี่นั่นที่มันพอจะขายได้ นะครับ เขากำลังจะกลับแหละตัวลูกพี่เนี่ยครับ ก็บอกให้ลูกน้อง
อืม
ขนของเดี๋ยวลูกพี่จะส่องไฟให้
ครับ
ให้ลูกน้องเนี่ยยกของไปลูกลูกพี่ก็ส่องไฟ
อ้อ
กำลังจะเดินออกจากบ้าน ตัวลูกพี่ครับพี่นัท รู้สึกว่าเขาเดินออกมาเหมือนมีคนเอาสองมือมาจับไหล่จากข้างหลังเขาแล้วก็ดึงเอาไว้อะครับ
อืม
แล้วก็มีเสียงมาว่า มึงจะเอาของกูไปไหน
อ้อ
มึงเข้ามาเอาของกูได้ยังไง
อ้อ
ของพวกเนี้ยกู กูจะเก็บไว้ของกูมึงไม่มีสิทธิ์ประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
แล้วเขาหันไปปรากฏว่าเขาเจอเป็นนลีครับ
อ้อ
หน้าตาปกติเลยครับ
ครับ
เอ่อตัวนลีเนี่ยครับสภาพการแต่งตัวเขาบอกว่าเขาเห็นว่าเป็น นุ่งผ้าถุง นะครับ แล้วตัวลูกน้องก็หันมาเห็น
อ้อ
พอเห็นอย่างนั้นเขาก็วิ่งหนีทิ้งของไปหมดเลย
ครับ
ส่วนตัวลูกพี่เนี่ยครับเขาก็ช็อกอยู่ในบ้านเลย
อือฮึ
พอเช้ามาครับ เขาก็มาถามกันว่าเออเนี่ย ได้ยินเสียงไอ้นี่วิ่งโวยวายโวยวายไปมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเช้ามาชาวบ้านก็มาเจอตัว ลูกพี่เขา
ครับ
หมดสติอยู่ในบ้าน
อ้อ อ้อ
แล้วเขาก็ไปถามจากลูกน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เขาก็ เล่าให้ฟังว่ามัน เกิดเรื่องอย่างนี้เข้าไปขโมยของแล้วเจอดีมา
ครับ
นะครับตัวลูกน้องก็คือแบบ เป็นไข้ไปเลยนะครับ
อืม เป็นไข้หัวโกร๋นไปเลยเนาะ
ส่วนอือฮึ
อืม
ส่วนตัวลูกพี่เสียสติไป
ครับ
สักพักหนึ่งได้เลยครับพอ
เออ
สติสตางค์กลับมาเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเจอแบบนี้แบบนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ได้ฟังกัน
อืม
นะครับ
ครับ เอ่อ
อืม
อันนี้คือเรื่องสวนทางภาค สอง ถูกไหม นะ เป็นเรื่องต่อเนื่องมาจาก
ครับผม อืม
คือ ร เอ่อ เรื่อง เรื่องของน้องมายที่ไปเจอมาเนี่ยนะ คือพี่ พี่จำเค้าโครงได้แล้ว
อืม
แต่ว่าทีนี้เนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่า
อืม
เอ่อ ย้อนถามนิดหนึ่งนะ
ครับ
ตอนที่น้องมายกลับไปเนี่ย แล้วก็จะไปนอนบ้านพี่ติ๊กเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งเชื่อว่าพี่ติ๊กเนี่ยเป็น
ครับ
เป็นผู้หญิงถูกไหม?
อืม
อะฮะ แล้วก็บังเอิญมาเจอน้าลีก่อน น้าลีก็บอกว่า "เฮ้ย ไอ้ติ๊กมันตายไปแล้ว
อืม
ให้มานอนกับข้านี่ที่บ้านข้า"
ครับ อืม
ก็มานอนที่บ้านน้าลีนะครับ
อืม
เอ่อ น้าลีจะคอยถามอยู่ว่า "เอ็งกลัวผีไหม?" นะครับ ด้วยความที่
อืม
ที่ ที่มายเขาก็กลัวอยู่แล้ว ก็บอก "เฮ้ย น้าลีกลัวสิ
อืม
ทำไมล่ะ?"
อืม
ได้ถามมายไหมครับว่า ในขณะที่ไปอยู่บนบ้านน้าลีเนี่ย มันมีผิด สิ่งผิดสังเกตไหมครับว่า บ้านเป็นยังไง หรือว่าน้าลีเนี่ยเขา
อืม
เขาปกติไหม?
เขาก็บอกว่าคือมันรู้สึกเย็นๆนะครับพี่นัท
อา
คือเขาบอกว่าอากาศมันเย็นๆแต่บ้านมันก็ปกติเลยตัวนาลีคือเขาก็บอกว่ามีอาการปกติเลยไม่ได้แบบมีอาการที่แบบผิดแปลกไปหรือว่าจะดูออกเลยว่าเนี่ยคือวิญญาณนะครับ
ครับ อืม แล้ว แล้วเพราะอะไร น น้าลีถึงมาชวนคุณมายไป ไป ไป ไปนอนที่บ้านเขาอะครับ
ด้วยความที่นลีแกไม่ถูกกับพี่ติ๊กอยู่แล้วอะครับ
อ๋อ
แล้วก็คืออ่ามันผมผมได้ข้อมูลมาเพิ่มก็คือคือนลีกับพี่ติ๊กอะครับแกไม่ค่อยถูกกันแล้วก็จะเป็นแบบคือใช้คำว่าอะไรอะทั้งสองคนเนี้ยก็จะพูดจาแบบ
ไม่ แขวะกันไปแขวะกันมาอื
ยุแยงเออเออแขวะกันไปแขวะกันมาแบบพูดใส่ร้ายกันไปใส่ร้ายกันมาพูดในเรื่องที่มันแบบไม่จริงกันไปกันมาอย่างเนี้ยครับก็เลยผมผมก็เลยได้ข้อสรุปมาว่าอ๋อที่เขามาบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยตายมันมันเป็นเพราะตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาไม่ถูกกันหรือเปล่าเขาแบบ
ม ๆ ๆ ครับ ครับ เออ อ้อ
พูดจาแขวะกันไปแขวะกันมาอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม
มันเลยทำให้เรื่องเนี้ยครับมันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นแล้วทีนี้ครับอ่า
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยตอนที่น้องมายเขา เขา เขาไปพัก เอ่อ ลงไปจากกรุงเทพถูกไหมครับ ไปพักบ้านน้าลีเนี่ย
อือฮึ
เชื่อว่าเขาจะต้องมีกระเป๋าสัมภาระแน่นอน แล้วพอเขามารู้ความจริงว่า
ครับ
อ้าว น้าลีตาย ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ติ๊กตายเนี่ย
อืม
เขาได้กลับมาเอาเสื้อพงเสื้อผ้าไหม?
อืม คือคือแกตั้งใจว่าคืออันเนี้ยผมผมก็ไม่ได้รู้ detail คือประมาณว่าแกกลับมาแล้วพอแกรู้เรื่องเนี้ยแกก็โทรพยายามติดต่อพ่อแม่เลยก็ช่วงย้อนไปสักช่วงเมื่อปีก่อนๆนู้นนะครับ
อื ม อ้อ ครับ
เมื่อ สักเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการสื่อสารน่ะโทรศัพท์มันอาจจะมีแล้วแหละแต่มันอาจจะยังไม่
ครับ ไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ
สะดวกสบายเท่าเหมือนปัจจุบันนี้นะ
อื ม ๆ ๆ
อืมแต่เรื่องสัมภาระผมผมว่าเขาก็น่าจะกลับมาเอานะเพราะว่ามันมีทั้งเสื้อผ้าทั้งอะไรของเขาเนาะ
ครับ อ้อ
แต่ว่าคงคงต้องมาหลายคนหน่อยแหละ
ครับ ครับ นะฮะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
อืม
เรื่องสวนทางนะครับมีทั้งภาค
ครับ
หนึ่ง และภาค สอง ด้วยนะครับ
อืม
นะครับ ขอบคุณเจมส์มาก ๆ เลย
ครับผมวันนี้ตื่นเต้นไปหน่อยพี่นัทเลย
ไม่ได้เฮ้ย เล่าดี เล่าโอเค เล่ารู้เรื่องเลยครับ นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังถ้ามีอีกนะ
อืม ครับ
มาเล่าใหม่นะ
ก็พยายามไปหาเรื่องพวกนี้มาอยู่แต่แต่ผมบอกก่อนนะว่าคือเรื่องทั้งหมดอะคือผมไปได้ฟังมาผมไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์เพราะฉะนั้นคือผมไม่ทราบหรอกว่า
ครับ Detail มันก็จะไม่ละเอียด อืม
อืมไม่ละเอียดผมก็จะพยายามเอามาให้ละเอียดที่สุดแล้วก็พอดีภาคที่แล้วผมเห็นแบบคอมเมนต์ว่าเอ้ยเนี่ยมีข้อสงสัยต่างๆคือคือภาคนี้ผมก็เอาครั้งนี้ผมมีโอกาสได้เล่าผมก็มาเติมให้
ครับ อา โอเค
แล้วผมก็คือคือผมต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงผมก็
อา
ขอให้ฟังเอาสนุกแล้วกันเนาะ
ไม่ต้องซีเรียส ก็อย่างที่บอกแหละ ฟังเพื่อความบันเทิงนะ แค่นี้ก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วครับ เออ
ครับพี่นัท
ได้ เจมส์ แล้วนี่เดี๋ยวจะนอนยังเนี่ย ตีสองครึ่งแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้า
อ๋อก็เดี๋ยวรอให้จบรายการเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนอนดีกว่า
โอ้โฮเฉียบจริง ๆ แล้วนี่ร
ฟังจนจบฮะ
เรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้ว?
เรียนอยู่ครับพี่นัท
อ๋อ เรียนอยู่นะ นะครับรู้เปล่าว่าพอเรามาเล่าเนี่ยนะครับ
ครับผม
ทางหน้ายูทูบมีหลายคนที่บอกว่าเราเสียงหล่อมากเลย
ครับ คือผมสนุกผมสนุกที่ได้เล่าอะครับ
อา
ผมผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะเล่าออกมาเป็นยังไงแต่แต่ผมรู้ว่าผมสนุกที่ได้เล่าได้เอามาถ่ายทอด
ครับ
ครับผม
เยี่ยมเฉียบมาก เดี๋ยวไว้วันหลังถ้า ถ้าเจอเรื่องอีกก็มาเล่าใหม่นะ
ได้ครับพี่นัท
ขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณพี่นัทครับ
ครับ สวัสดีครับ